สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ วันนี้เป็นเวลา ขณะนี้เป็นเวลา สี่ทุ่มกว่า เกิดมี เกิดมี เกิดอยาก <laughs> ไม่ใช่เกิดมี เกิดอยากอาการ อยากของเปรี้ยว มึงไม่ต้องคิดนะว่ากูท้อง <laughs> กูบอกก่อน <laughs> กูบอกก่อนนะ ไม่ต้องคิดนะนะว่ากูท้อง กูไม่ได้ท้อง แค่กูทำงานเยอะ แล้วกูอยากกินของเปรี้ยวแค่นั้นเอง <laughs> ก็นอนๆอยู่แล้วก็นอนทำงาน เออ ชีวิตดีไหม ช่วงนี้ฉันนอนทำงาน ทุกคน พวกเธอรู้ป่ะว่าฉันนอนทำงาน ฉันนอนทำงานแล้วเงินเข้าบัญชีฉันทุกวัน เออ วันหนึ่งสามพัน สี่พัน ห้าพัน แล้วแต่ อันนั้นรวมทั้งทุนทั้งกำไรนะ <laughs> พวกเธอไม่ต้องมาอิจฉาฉัน ชีวิตฉันดีขึ้น ดีขึ้นเพราะการขายลูกชิ้นไม่เหมือนแต่ก่อน เออ พูดมาคนหมั่นไส้ที่อยู่ก็ยอดวิวยอดคลิปก็ไม่มีคนดูอยู่แล้ว อันนะลองทนดูตา วันนี้ก็คือนี่ทำ ทำ ไอ้เขาเรียกอะไร ภาคกลางเขาเรียกกะปิหวานเนาะ น้ำปลาหวานกะปิหวานเนี่ยทำเหลือไว้ แล้วก็นอนอยู่ คุยกับลูกค้าเสร็จก็ตัดลงคลิปลงอะไรบ้าง ทำรูปทำอะไรบ้าง วิถีชีวิตของแม่ค้าออนไลน์ <coughs> พูดอยู่นั่นอาจจะได้กินไหมเนี่ย <laughs> ก็เกิดอาการอยาก อันแน่อยากคิดเยอะนะ กูอยากกินมะม่วงไม่ได้อยากอย่างอื่น นี่อยากกินมะม่วงอยากกินของเปรี้ยว พอดีมีมะม่วงสองลูก ซึ่งเขาพระราชทานมาให้ <laughs> เพื่อนรักพระราชทานมาให้ เห็นไหม เอามาจากสถานที่แห่งหนึ่ง เราไม่บอกว่าที่ไหน เพื่อนรักประทานมาให้ก็เลย มันเป็นมะม่วงที่สดและกรอบเนี่ย เดี๋ยวกินดู อืม อันนี้เป็นกะปิหวาน ทำแล้วก็ที่แรกทำใส่ถ้วยแล้วเหลือก็เลยใส่กระปุกไว้ อันนี้ฝาปิด เดี๋ยวคนไม่รู้ว่า อันนี้มะม่วงอยากกินก็เลยลุกขึ้นมา กิน เพราะฉะนั้นวิถีของ YouTube ณ ต่อไปนี้ ดิฉันเคลื่อนกายไปทางไหน ดิฉันจะลงคลิปหมด ชีวิตฉันจะอยู่ในโลกออนไลน์ทุกอย่าง ยกเว้นเข้าห้องน้ำ <laughs> อย่าเบื่อกันนะ นี่ อันนี้มะม่วงอะไรไม่รู้แต่กรอบอร่อยมาก เดี๋ยวนี่นี่ทุกคนดู อืม แต่ว่ากล่องนี้เนี่ยเนี่ยมีกุ้งแห้งนะ กะปินี่กะปิกะปิจากไหนนะคุณ
หืม
กะปิกะปิมาจากไหนนะที่ที่ที่เราสั่ง
มีของโคน
กะปิคลองโคนนะ อันนี้ดำๆเนี่ยมันเป็นกะปิคลองโคน อันนี้ไม่ได้เคี่ยว นึกถึงสมัยก่อน สมัยโบราณโบราณนะ เราอยากกินกะปิหวาน คนภาคกลางก็เอาน้ำตาลปี๊บน้ำปลามาละลายละลายผสมกัน แล้วก็หั่นหอม หอมแดงแล้วก็พริก ใส่ลงไปแล้วก็เอามากิน แต่สมัยนี้คือเขาต้องเคี่ยว อันนี้คือโบราณเลยค่ะ เนี่ยไม่ได้เคี่ยว กะปิน้ำปลาแล้วก็มีมีกะปิ มีน้ำปลา มีหอมแดง แล้วก็พริก พริกขี้หนู แล้วก็มีกุ้งฝอยใส่ อร่อย มันจะฉุนพริกนิดๆ อืม มะม่วง สี่ทุ่มกว่ากินของเปรี้ยว นอนนู่นอ่ะตีสองตีสามค่ะ ถ้าเช้าก็ตื่นไม่ค่อยไหวอะ อร่อยมาก เมื่อปีที่แล้วทำคลิปกินมะม่วง โดนด่า ท้องเหรอ เจอพวกที่ว่า รับไม่ได้ กูเกลียดขี้หน้ามึง กูไม่ชอบมึง อะไรประมาณเนี้ย อร่อย อันนี้มะม่วงลูกเดียวนะ มันดึกแล้วนะ แล้วอย่างมะม่วงเหลือสองลูก แบ่งไว้ให้สามีลูกหนึ่ง อันนี้ดึกๆนั่งแอบกินข้างเตียง อืม นั่งตรงนี้คือ โต๊ะแป้ง โต๊ะแป้ง โต๊ะทำงาน โต๊ะเดียวกัน อืม มันร่วงมาแล้วทุกคนเนี่ย เออ เราก็ตักมันขึ้นไป อืม <laughs> กินหลายๆคำเผ็ดแล้วค่ะ อืม อ๋อ อยากกินไหมทุกคน อ่ะ กินเลย ไม่อยากอะเธอ อืม นอนดู นอนดูคลิปตัวเองแล้วก็นอนยิ้ม ได้แรง ถ้าเหนื่อยๆเพลียๆนะถ้าได้กินของพวกนี้นะ สมองมันจะโล่งแล้วมันจะรู้สึกว่ามันดีขึ้นจริงๆนะสำหรับตัวพี่วาดนะ ปกติอะไม่ค่อยได้ทำแบบนี้กิน จะทำคล้ายๆแบบ สูตรคุณสามีอะใส่ข้าวคั่วใส่พริกป่นน้ำปลา ที่กินแบบนั้นเพราะอะไรรู้ไหม มีคนทำให้กิน มีคนทำให้กินแล้วเราก็ขี้เกียจมานั่งทำเองก็เลยกินกับเขา เป็นผู้หญิงที่กินไม่เรียบร้อยก็กินก็จะดังเจ็บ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 เนี่ย สมัยก่อนเคยว่าเขาตอนนี้ทุกอย่างเวรกรรมมาหมด ย้อนกลับไปเมื่อสิบปีที่แล้ว กินมะม่วงนะเดี๋ยวทำท่ากินมะม่วงให้ดูนะ เนี่ยเริ่มตั้งแต่ ชิมมาเลยนะมือมือหงิกมืองอ แล้วก็อย่างเงี้ย ปาดค่ะเดี๋ยวมันจะหยดเดี๋ยวมันจะหยดแล้วก็ อืม ไม่ได้แลบลิ้นนะ <laughs> วิถีชีวิตเมื่อสิบปีที่แล้วคือค่อยๆเคี้ยวเคี้ยวเรื่อยๆเคี้ยวเรียบๆปากไม่เพเยอเดี๋ยวนี้เหรอ นิ้วไม่กรีด อย่างนี้จ้ะ อืม มีความสุขมากกว่า เปรี้ยว <laughs> ชิ้นสุดท้าย เปรี้ยวด้วยเผ็ดด้วย ได้แรงแล้ว อันนี้ก็จะหมดแล้วเนี่ย กะปิอร่อยกะปิ กะปิของโคน สีเขาจะดำๆ สีดูไม่น่ากินอ่ะ แต่เขาอร่อย ไม่เค็มมาก แล้วหอม หอม หอมกุ้ง อืม เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วค่ะ <laughs> หมดเรียบร้อยแล้วค่ะ อิ่มท้อง สบายท้อง แต่เดี๋ยวสักพักมันจะเกิดอาการอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น ค่อยว่ากันตอนนี้ ตอนนี้กินได้หายอยาก อยากตรงไหนมีอะไรก็กิน มี มีกิน กินในสิ่งที่เรามี อยากเราก็กิน ไม่อยากเราก็ไม่กิน ไม่ได้ท้องนะ ไม่ได้แพ้ท้อง แต่ว่านอนแล้วมันเหนื่อย ทำงานแล้วมันเหนื่อยด้วยสมองทำงานโดยร่างกายเราไม่ได้ใช้เยอะ ไม่ได้ใช้ร่างกายทำงาน แต่ใช้สมองทำงาน ก็มีบางครั้ง ที่เกิดภาวะเครียด สมองอื้ออึง ก็หาอะไรที่กินเพื่อให้สมองได้ปลอดโปร่งของแต่ละคนไป ใครกินอะไรแล้วมีประโยชน์ กินอะไรแล้วทำให้ตัวเองดี ก็ ก็เลือกสิ่งนั้นไป สำหรับตัวพี่วาด เลือกกินในสิ่งที่พี่วาดชอบก็คือ ถ้าเราเหนื่อยเพลีย สมองเราไม่ทำงานหรืออะไรอย่างเงี้ย จะหาของเปรี้ยวกิน หาของเปรี้ยวกินได้วิตามินซีกิน หรือว่าได้วิกซีกิน ตัวนี้ โฆษณาแหละ <laughs> ได้วิกซีตัวนี้มาชงกิน ใส่น้ำชงก็ช่วยได้ ได้ผลไม้มะม่วง ก็ช่วยได้ หรือบางทีก็ไปชงน้ำมะนาวกับน้ำผึ้ง กับใส่น้ำแข็งกินก็ชื่นใจ แค่นี้นะวิถีชีวิตของคนเราทำอะไรง่ายๆ หาสิ่งที่มันมีอยู่ในครัวเรือนเรา หาสิ่งที่มันไม่ต้องทำให้ตัวเองต้องลำบาก ไม่ต้องไปเสียเงินทองมากมาย แค่วิกซีนี่หนึ่งกล่องเก้าสิบเก้าบาท ก็สามารถที่จะกินได้เจ็ดวัน และทำให้เราสดชื่นได้เจ็ดวัน <laughs> วิถีชีวิตแม่ค้ามีอะไรก็ต้องดึงเข้ามา นึกออกไหม ส่วนคุณลูกค้าท่านผู้ชมจะสนใจหรือไม่สนใจอันนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ตัวเนี้ยกินแล้วช่วยเรื่องระบบขับถ่าย บำรุงหัวใจ ช่วยเรื่องผิวพรรณ ช่วยได้หลายอย่าง ช่วยเรื่องระบบขับถ่าย ช่วยลดคอเลสเตอรอล บำรุงหัวใจ แล้วก็ช่วยเรื่อง อะไรนะ ผิวพรรณ ทำให้ผิวใส ผิวดูดี มัน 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 มันเป็นธรรมดาสำหรับทำให้ผิวพรรณดี ถ้าระบบขับถ่ายดี ผิวพรรณย่อมดีตาม พี่ว่าเชื่อแบบนั้น คนเรามันจะไม่ขาวจั๊วะ จะ จะ จะไม่ขาวเวอร์วัง ถ้า เนี่ย มันยังพี่ว่าจะเป็นคนที่ผิว เป็นคนที่ผิวดำแดง ไอ้กินทั้งโรงงานก็ไม่ขาวเวอร์ว่ากเลยครับ ขาวเวอร์ไปกับใครเขาหรอก มันก็ทำให้ผิวเราดีขึ้น สะอาดตาดูแล้วสว่างกระจ่างใสขึ้น ผิวเรียบเนียนขึ้นทำให้หนังหน้าเราไม่แก่ไปกว่าเดิมมาก แค่นี้ก็ถือว่า เยอะแล้วนะห้าสิบสองอ่ะไม่มันก็ไม่น้อยนะ แต่ถามว่าพี่วาดหาตัวช่วยอะไรมากมายไม่ไม่ ปล่อยธรรมชาติ ใช้ชีวิตแบบธรรมชาติ ก็ได้ตัวนี้บ้างอะค่ะ อันนี้คือเป็นเซรั่ม เฮ้ยมึงกินมะม่วงแล้วมึงขายของเนี่ยตัวนี้ก็เป็นเซรั่มซึ่งหมดเกลี้ยงเรียบร้อยแล้ว เซรั่มครีมเซ็ตของกายา และอันนี้ก็คือครีม ซึ่งเขาจะมา ในรูปแบบหนึ่งชุด มันจะมีสบู่สบู่สบู่ล้างหน้าด้วย แล้วตัวนี้ก็จะเป็นเซรั่มเป็นน้ำใสๆซึ่งตอนนี้หมดนะบอกเลยนะ ขายดีมากแล้วก็ของขาดด้วยค่ะ ตอนเนี้ย อันเนี้ยตอนนี้ก็พี่วาดก็ไม่ได้ใช้นะ คือ ขายให้ลูกค้าหมด แล้วตัวเองก็ไม่มีใช้ก็ไม่เป็นไรค่ะก็ กินกินตัวนี้แทน กินตัวนี้แทน ช่วยได้ รอ อันนี้ก็จะเป็นครีม อันนี้อันนี้ก็จะเป็นครีมครีมโอเคไหมใช้จริงไม่ได้ขี้หกนี่ใช้จริงเห็นไหมยุบไปต้องเยอะแล้ว หมดแล้วจะหมดแล้ว อืม อันนี้ก็เป็นครีม เราก็จะลงตัวนี้ก่อน ล้างหน้า ล้างล้างหน้าด้วยสบู่กายาอ่าสบู่กายาอยู่นี่ นี่ ตัวนี้ล้างหน้า ล้างหน้าเสร็จเช็ดหน้าเสร็จทำความสะอาดหน้าเรียบร้อย นี่ทาเซรั่มลงครีม จบสวย แต่ตอนนี้ถ้าสินค้าตัวนี้ยังไม่มีมา เราก็ใช้นี่เลยค่ะ นี่วิตซี นี่วิตซี อันนี้มีเจ็ดซองเก้าสิบเก้าบาท กินหนึ่งหนึ่งหนึ่งกล่องเจ็ดวัน วันละสองเนาะหนึ่งกล่องเจ็ดวันแล้วก็หยุดไปสักสองสามวันตัวนี้เขาจะมีกระชายดำช่วย เอ้ยก็ไม่ใช่กระชายดำโทษทีกระชายขาว มีส่วนผสมของกระชายขาวแล้วก็น้ำผึ้งผสมเลมอน อยู่ในนี้ทำให้รสชาติดีแล้วกระชายขาวช่วยเรื่องต้านหวัดสำหรับปกป้องพวกโควิดดีมากตัวนี้ อันเนี้ยคือเรากินกินแล้วเราก็หยุดไปสามวัน แล้วเราก็ค่อยกลับมากินใหม่ ไม่ได้ทำอะไรสิ้นเปลืองเก้าสิบเก้าบาท สุขภาพดีได้ด้วยเก้าสิบเก้าบาท ไอ้นี่มันทำคลิปกินมะม่วงนะววิถีชีวิตของพี่วาดไม่ได้ ไม่ต้องฟิกกับว่าเอ้ยฉันทำคลิปกินมะม่วงฉันจะพูดเรื่องอื่นไม่ได้ไม่ใช่ อันนี้คือช่องพี่วาดพี่วาดที่จะสามารถที่จะเลือกทำอะไรก็ได้ <laughs> ช่องของกูกูจะทำอะไรก็ได้ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ชมคลิปพี่วาดแล้วก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะ ซึ่งบางทีมันจะมีคำหยาบคำทะลึ่งคำที่ไม่สุภาพออกไปก็อย่าถือโทษเลยเนาะชิวๆเราไม่ได้ด่าพ่อเราแม่ใครก็ถือว่าไม่ใช้ได้ ไม่ไม่ได้ด่าไม่ได้ว่าใครก็ถือใช้ได้ที่พูดออกมาทั้งหมดคำหยาบคายด่าตัวเองค่ะ บ๊ายบาย